นี่คือการต่อสู้ที่มีสไตเลอร์เป็นเดิมพัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นพื้นดินปืนกันนะครับ มีเสียง Spy Family แทรกมาซะด้วยแฮะ เฮ้ย คนข้างบนน่ะ เตรียมตัวตายได้เลย
นี่จอส นี่แก
นี่แน่ โอ้โห ได้ skin ปืนทองเลยเหรอ ว้าโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
จะว่าไปแล้วก็ยังได้
ตายซะ ตายซะต้นน้ำ นั่นแหละ
ฉันเองก็ต้องร้องเพลงฟรีจนเสียหน้าเหมือนกันนะ
อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อยู่ข้างล่างนั่นแหละ กดมันไว้ กดมันไว้ โง่มันเนี่ย กระโดดลงมาทำไม ฮะ
เป็นคนดีเหมือนกันนี่นะ
ตึงอาณาเขตตึงอาณาเขตเอาไว้
ยกให้สี่ชิ้น
ต้องรอดไปให้ได้จนกว่าจะหมดสามนาทีนี้ ลงไปข้างล่าง ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา ลงไป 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 ลงไป
ด้วยเหตุนี้เอง
นั่นแหละ ลงไป ลงไป
โมเดลอันน่าสะพรึงกลัวโดย
อือหือ ยิงมาจากข้างหน้าข้างหลัง
ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
โอ้โห ศึกเดือด ศึกชี้ชะตาเดือด
กันด้วยไพ่อีกแก่เกมเดียวจบแล้วกัน คนที่ได้ที่โหลก็อดกินมากระรองไป
โอเคเอาที่สบายใจเลยอาเนียก็เคยเล่นไพ่ครั้งแรก
จริงนี่ยายนี่
ง่ายจะตายไปแค่ตกไพ่ใบเดียวกันไปเรื่อยๆ
อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ลงไป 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 โอ้ โอ้ จะมาตายโง่ๆอีกแล้ว
จะให้ยายนี่กลับไปเองรับไปละให้คนที่แม้กระทั่งไพ่อีแก่ยังไม่รู้จัก
ตึงอะอย่าให้มันได้ตึงอาณาเขต
ของหวานแห่งความรู้ไปก็เท่านั้นล่ะ
ตาย อืม อืม โอ้
อ้าวต่อไปเป็นตาของเธอแล้วนะ
โอ้โห
ตอนนี้อา
ทำไมแย่งกันจังเลยนะ ข้างบนนั่นน่ะ
ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้นะอาเนียจัง
ยายโง่เอ้ยเราต้องขยับอีแก่ไปในจุดที่ยายนั่นอยู่ได้ง่ายๆแล้วหยิบ
อย่า
ที่
ตึงอาณาเขตแถบบนเอาไว้ให้หมดเวลา
สุดยอดไปเลยอาเนียจัง
แค่ฟลุกหรอกนะ
โอ้โห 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 ศึก ศึกชี้ชะตาเดือดอีกแล้ว อือหือ หลบสองฝั่ง หลบสองฝั่ง
เดี๋ยวสิเธอน่ะจะเก่งเกินไปไหมใช่แล้ว
ข้างบนไม่ต้องระวัง ระวังให้ข้างล่างพอ
ชนะอะไรไว้หมด
ให้มันตีกันเองก่อน
ตอนของพวกนายแพ้แล้วพานี่นา
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้โกงก็อาจใจคนได้แล้วบ้างแบบเนี้ย
แย่แล้ว
โอ้โห เอ้อ โอ้มาจากข้างหลังเหรอ
เอ๊ะ
โอ้โอ้โห
อาเนีย
อย่าเปิดอาณาเขต อย่ากางอาณาเขต
ใหม่แข่งกันอีกที
ไอตัว skin ทองนี่น่ากลัวมาก มันชอบเล่นแบบสกปรก
แล้วเราต้องแกล้งให้พลาด
ที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
จะได้รู้ว่าเรามีพลังสามารถอ่านใจคนได้
ต้องคอยเช็คตลอดเวลาว่ามันจะมาจากทางไหน โอ้โห ต้องระวังทั่วทิศ นั่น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 
อยู่ตรงกลาง
โอ๊ย ข้างหลัง
อาเนีย
ถ้ากระโดดลงมานี่ก็คือมันใช้สมองคิดปะเนี่ย
อาแย่แล้วเหลือตัวอีแก่มาจะได้ทำไงดี
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เหลือให้แค่ไม้ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ยจะมีฟังห้ามต่อก็ได้ โอ้ไม่ดีเลย ไปแล้วให้ถูกไล่ออกภารกิจของเราก็จบสิ้นพอดีอาเนียต้องโกหกแบบเนียนๆให้ได้แบบพ่อ ปัญหาแค่ลูกคนรองอย่างอีแก่ไปอาเนียก็ปลอดภัยแล้วด้วย
อืมอืม ศึกชี้ชะตาเดือด ห้าสิบกว่าวิ สี่สิบวิ ยิงมาจากตรงนู้นเลยเหรอ
ยายนี่เข้าใจง่าย เยี่ยมเลยได้คู่หนึ่ง
แต่ว่าลูกคนรองก็อ่านใจคนได้เหมือนเราอะ
ได้แล้ว
ฉันก็หมดแล้วเหมือนกัน แย่แล้วอีแก่ของอาเนียยังอยู่อยู่เลย
ยอ
อันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน จากที่คุณเนี่ยอ่อนจังเลยนะเล่นเป็นปะเนี่ย
อืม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 
พยายามเข้านะอาเนียจัง
แปดวิโอ้ยห้ามตายห้ามตาย
การจั่วครั้งนี้
สี่วิสุดท้าย จุกให้รอด
นี่ให้ดีก็ชนะแล้ว
รอด
พยายามเอาลูกของอีแก่ในวัยของเราไป
โอเค สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ